สวัสดีครับ ตอนสายๆวันอาทิตย์ครับเพิ่งตื่นพี่น้อง สวัสดีสวัสดีสวัสดีทั้งบ้านพี่น้องทุกคน อยู่สิงคโปร์คือเก่าพี่น้อง ก็อยู่ในช่วงของโควิด ขวดคุกพี่น้องขวดคุกมาเนี่ย ตำทั่วตำทั่วตำเรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่ได้เบิ่งทาตำดอกพี่น้อง เอาท่ากินรถ ไม่ใส่นอกครก ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน ทักทายกันย่ำเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะขวดโคกก้อนนี่ตำทั่วตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เขาไม่ตำดอกแต่ว่าลักตำ ขวดโคกขวดโคก โอ้ผักก็ส่งหลายแต่ในผักพี่น้องเลย ปวดโคกบักม่วงบักแตง ตำทั่วตำทั่วพี่น้องตำทั่วกินผู้เดียว แข็งๆเลย แข็ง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  มาพี่น้องมามา คือเก่าครับเป็นไรเนาะทางบ้านเฮา สบายดีทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องข้าวเหนียวสิงคโปร์ไอหุ่นหุ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอหุ่นหุ่นเลยพี่น้อง <laughs> คักคักคักหัวกันหนึ่งแล้ว มาพี่น้องมา ตำถั่วนี่ หน้าตาตำถั่วสิงคโปร์ นี่ผักเล็บมือนางพะนะ น้องเนาะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อย่าว่ากันเด้อนี่ มามาพี่น้องมา เห็นบ่เนาะเนาะ ซิมจักบาทดู ฝีมือพี่น้อง มากลับมา ข้าวเหนียวอ่อนๆเลย แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมามามา น้ำพ่อใหญ่บูรณ์เนา พ่อใหญ่บูรณ์ คำใหญ่ๆ โอะโอะโจ๊ะโจ๊ะ ผักสดพี่น้อง สุดยอดครับ ลืมบองปลาแดกพี่น้องเอ้ย ไปใส่นอกบัดเนี่ย บองปลาแดกเมียส่งมาให้ไง คำใหญ่ๆ พี่น้องเห็นบ่ มาพี่น้อง มา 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 เป็นหยังน้ออยู่ทางบ้าน หนาวไปเนาะ ที่นี่ฮ้อนคือเก่าพี่น้อง ครับอยู่ คำบอกโอ้ โอ้ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ บักพริก ตายแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มา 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 อ๋อ เอาพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวก่อน เดี๋ยวมีวิดีโอดีๆ เสียให้ชมครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้พ่อใหญ่บูรณ์นะครับเด้อ กดติดตามไว้ เดี๋ยวมีวิดีโอให้เบิ่ง ช่วงนี้มันยังบ่มีเวลาพี่น้อง ให้ผู้ข้ามีเวลาก่อน เอาจะได้เบิ่งให้ชม สุดยอด เอาครับ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อใหญ่บูรณ์นะครับนะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง กดติดตามไว้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ